มากเลยค่ะทุกคนบ้านใครร้อน
สวัสดีครับ ผมกิจเจริญจากช่อง มือสองทั่วไทยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ของที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับ เป็น วิทยุสื่อสารยี่ห้อ icom นะครับ 2G AT ซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ มีคีย์โทน ดูสภาพโดยรวมก่อนนะครับ ก็ เกือบสมบูรณ์ครับ ไม่แตกไม่หัก บอดี้สวยครับ ก็มีริ้วรอยจากการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะถอด เสาก่อน เสาเดิมนะครับ เสาเดิมเสาแท้ เสาเดิมเสาแท้ครับผมใช้งานได้ นะฮะ ตรงนี้เป็นหน้าจอ ก็ ขั้วบอดี้ไม่มีแตกไม่มีหัก ไม่มีร้าวนะครับ ปุ่ม มีครบนะครับ มีครบทุกปุ่มครับผม ฝาปิดยางปิด ไมค์ แล้วก็ลำโพงออกต่อนอกนะครับ มีอยู่มีกิ๊บคล้องสายแต่ว่าไม่มีสายนะครับ สายไม่มี นะฮะปุ่มครบนะครับ ปุ่มครบ น็อตตัวนี้ขาดไปตัวหนึ่งนะครับ มันก็เลย โยกได้นิดหน่อยนะฮะ ไปหาซื้อเอาได้ไม่ยากครับ ร่องรอย เหมือนยังไม่เคยเปิดนะครับ แห้งๆ เดิมๆ น็อตก็มีฝุ่น คลักอยู่ในนี้นะครับ เหมือนยังไม่โดน ไขควงมาเลย นะฮะ ตรงนี้ก็น็อตตรงนี้ก็เรียบร้อยดี เรียบร้อยดีหมดทุกอย่าง เรามาดู ด้านล่างกัน ก็เรียบร้อยดีนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าว บอดี้ถลอกตามการใช้งาน นะฮะ ประมาณนี้ครับผม รวมนะครับ เรามาถึงขั้นตอนการ ลองเปิดเครื่องดูดีกว่านะครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่า โอเคครับ ผมใช้ แบตลิเธียม 12 โวลต์นะครับ ก็วิธีนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ มันก็มีโอกาสพลาดได้ ผม ใส่ขั้วบวกก่อนแล้วกันนะครับ นี่ก็กันไปก่อนครับฟิว โอเคครับ อันนี้ขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกจะเป็นสีแดงสายสีแดง โอเคครับ ผมคีบบวกเลยนะครับ โอเคครับ คีบบวกแล้วนะครับ อันนี้เป็นสายลบนะครับตรงนี้ โอเคครับ เรามาลองกันนะครับผม บวกนะครับบวกบวกบวก ก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่าให้โดนกราวตรงนี้จะเป็นกราวตรงนี้จะเป็นบวกนะครับ ก็ เสี่ยงอยู่นะครับวิธีนี้ก็ไม่แนะนำให้ใช้แต่ว่า มันจำเป็นก็ต้องใช้นะครับ เดี๋ยวเอา ฉนวนให้มัน ลึกเข้าไปหน่อย โอเค โอเคครับประมาณนี้ครับ อย่าให้โดน ขั้วลบ เดี๋ยวมันอาจจะช็อตได้นะครับโอเค เรียบร้อยเราลงบวกไปแล้วนะฮะ ทีนี้ขั้วลบใส่ลบ ลบก็อยู่ตรงนี้ครับลบใกล้กัน โอเคครับ คีบแทบจะไม่ได้เลยนะครับ โอเคครับเอาเท่านี้ก่อนประมาณนี้ โอเคครับเรามาดูกันครับผม โอเคติดนะครับ เปิดสเกลไว้ โอเค เปลี่ยนย่านความถี่ ใช้ได้นะครับเปิดไฟก่อนนะครับโอเคเปิดไฟได้ด้วยนะครับ เหมือนรับสัญญาณอะไรบางอย่างได้ผมใส่เสาก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ใช้ได้หมดนะครับปุ่ม อันนี้เป็น memory มั้งครับใช่ไหมฮะ เล่นก็ไม่ค่อยเป็นนะครับ ครับผม ก็ ดูตามนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดมากนะครับกล้องก็ อันนี้เป็นแสงไฟเปิดได้นะครับเรามาดูกันปุ่มส่งสัญญาณนะครับนี่ฮะ โอเค ใช้ได้นะครับ อันนี้ลองเบื้องต้นนะครับนี่ปุ่มไฟ อันนี้ฟังก์ชันครับ ก็ลองดูนะครับผมก็เล่นไม่ค่อยเป็น อันนี้ปุ่มส่งโลนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจปุ่มบนอะไร เรามาดูคีย์โทนกันนะครับ คีย์โทน โอเค ใช้ได้นะครับ โอเคครับ ลองให้ทุกปุ่มเลยนะครับ ใช้ได้หมดครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผม สรุปว่าใช้งานได้นะครับ ตรงนี้อาจจะไม่มีคลื่นใครเล่นอยู่ก็อาจจะรับสัญญาณไม่ได้ ผมไม่แน่ใจว่าจะมีใครออกอากาศหรือเปล่า เสียงดังนะครับ ลำโพงไม่แตกนี่เปิดสุด เสียดายว่าไม่จับสัญญาณแถวนี้ไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเขายังจะเล่นกันอยู่ไหม โอเคครับ ก็จบการรีวิวเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ฮะ มือสองทั่วไทยนะครับผม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วผมจะมาอัปเดตสินค้ามือสองจากช่องอีกช่องหนึ่งของผมนะครับ คลองถมทั่วไทยนะฮะ ผมก็จะเอาของมาขายและรีวิวในช่องมือสองทั่วไทยนี้นะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีนะครับผม โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ